สีขาวเริ่มกินเบี้ย สีแดงใช้โคนผูก สีขาวกินหงาย สีแดงใช้โคนกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวขยับม้าถามต่อ ฝั่งสีแดงเดินม้าหลบ สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเรือผูกเบี้ย สีขาวรุก สีแดงปิด สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวกิน สีแดงใช้ม้ากินไล่เรือ สีขาวเดินเรือมาผูกเบี้ย สีแดง กิน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงจึงขยับเรือขึ้นมาจับเม็ด สีขาวขยับม้าไล่เรือ เรือแดงจับม้า สีขาวใช้เม็ดปิด สีขาวเดินม้าไล่เรือแดง สีแดงขยับเรือกดม้าไว้ สีขาวจึงเดินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวกินเบี้ยเข้ากลางกระดาน สีแดงใช้โคนกิน สีขาวขยับม้า สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้โคน สีแดงขยับโคนบุกขึ้นมา สีแดงครับเอาโคนกินโคนขาว สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเอาเรือลงมา สีขาวเดินโคนขึ้นไป สีแดง ลุก สีขาวหลบ สีแดงจับเม็ด สีขาวเดินเม็ดหนี สีแดงใช้เรือกิน จากนั้นสีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดง เดินโคนลุก สีขาวถอยมากิน สีแดงใช้เบี้ยกินลุก สีขาวหลบ คราวนี้สีขาวใช้เรือลุก สีแดงถอย สีขาวขยับเรือ สีแดงกัน จากนั้นสีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงขยับขุน สีแดงลุก สีขาวขยับ สีแดงลุก สีขาวปิด สีแดงลุกครับ สีขาวขยับขุน สีแดงลุก สีขาวปิด สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเดินขุนหลบขึ้นมา สีขาวเปิดลุก สีแดงหลบ สีแดงเอาเรือกดขุน สีขาวขยับขุนหลบ สีแดงถามต่อเรือ สีขาวไม่แลก สีแดงลุก สีขาวบังเปิดลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย คราวนี้สีแดงครับ โยนเรือ สีขาวขยับขุน สีแดงไม่กินครับผม ขยับ สีขาวก็ไม่กินครับ เดินหลบอีก สีขาวพยายามไล่ต้อนนะครับ ทั้งๆที่เรือจ้องกันอยู่นะครับ จากนั้นสีขาวถึงยอมกินครับ ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวขยับขุน สีแดงเดินขุน สีขาวปิดเกม ลุกจน